ครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวพัดลมระบายความร้อนนะครับ ให้กับโทรศัพท์นะครับ BlackShark Fun Cooler Pro นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าตัวนี้ผมซื้อมาได้มาในราคาเก้า แปดอ่าไม่ใช่ดิแปดร้อยกว่าบาทนะครับ ได้ส่วนลดนะครับ ซื้อมาได้ตอน แปดร้อย กว่าบาทนะครับอ่าก็ นี่ครับ ผมก็ซื้อมาจากใน Lazada ตัวนี้เลยนะครับ แต่ตอนนั้นมีส่วนลดนะครับ ก็รอดูส่วนลดกันให้ดีนะครับทุกคน อ่าแล้วก็ผมแนะนำนะครับ ซื้อก็ซื้อในช็อปโดยตรงนะครับ ก็คือผมซื้อใน Black Shark Mall นะครับ เพื่อได้ของแท้นะครับ มีของปลอมเยอะมากเลยนะครับ ในใน Lazada ครับ ต้องระวังไว้ด้วย โอเค เดี๋ยวมาดูพัดลมกันดีกว่านะครับ ครับพอซื้อมามันก็จะมีอ่าเป็นกล่องอย่างนี้ให้นะครับ สวยมากรูปทรงกล่องก็จะอย่างนี้เลยนะครับ สวย ดูแบบหรูนะครับ เป็นกล่องกระดาษแบบ ขนๆนิดนึงนะครับ ตัวพัดลมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนซื้อมาตอนแรกนะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ ตัวพัดลม อย่างนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นแผ่นระบายความร้อนนะครับ แผ่นร้อนเย็นนะครับ ผมก็ใช้ผ่านแล้วล่ะ มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ก็ถือว่าดีมาก ดีในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวไปดูของในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ ตอนแกะกล่องมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกล่องแบบนี้ ตรงนี้ก็ ตามจริงมันมีมันเป็นสายชาร์จนะครับ นี่ครับ สายชาร์จ จะแถมสายชาร์จมาให้ด้วย พัดลมนะครับ สายชาร์จก็ยาวนิดยาวมากเลยครับ สายชาร์จอะสามารถลากไปต่อ power bank ลากดูดิครับ ดูความยาวครับ ยาวมาก โอเค ก็จะมีคู่มือ คู่มือนะครับ แล้วก็ มันจะมีเอ่อนี่ครับ แผ่น คิว อาร์ code นะครับ สแกนตรงนี้เพื่อโหลดแอปนะครับ โหลดแอป BlackShark นะครับ แต่ว่าส่วนไอ การโหลดแอปเนี่ยมันมันไม่ค่อยมันกดไม่ค่อยได้นะครับ เวลาเปิดในโทรศัพท์ก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ อาจจะเป็นเฉพาะในโทรศัพท์ Xiaomi หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมก็โหลดด้วยการ พอเราสแกน คิว อาร์ code ได้ลิงก์เสร็จแล้วแล้วก็ไปพิมพ์ในคอมนะครับ แล้วก็โหลดแล้วก็เอาลงโทรศัพท์ผ่านคอมนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของการใช้งานดีกว่าครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆครับ เราก็เสียบสายชาร์จ เสียบสายนะครับ เข้ากับรูตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีสวิตช์ on นะครับ อย่างนี้ครับ on ครับ แล้วก็ กดเป็น on อย่างนี้นะครับ เห็นไหม แต่ว่าตอนนี้ผมลืมเสียบนะครับ อ่า แล้วก็เสียบ เสียบสาย Type C นะ มันเป็น Type C นะครับ ไอ้ตรงนี้ครับ แล้วก็ ยู เอส บี ครับ ต่อกับ power bank หรือว่า อะแดปเตอร์ ห้า วัตต์อะไรก็ได้ครับ ต่อ อ่าครับ พอเสียบปุ๊บมันก็จะเริ่มทำงานแล้ว พอเราเปิด on มาแล้วนี่ครับ นี่เป็นไฟที่ผมเซตนะครับ เป็นสีแดง ตามจริงเป็น อาร์ จี บี นะครับ เราเซตได้หลายสีในผ่านในแอปนะครับ ตัวพัดลมก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ เริ่มระบาย อากาศทันทีตอนนี้นะครับ ดูนะครับ ฟังเสียงครับ อันนี้คือเสียงรอบที่แบบปรับเป็นโหมด อ่า โหมดปกตินะครับ โหมดทำความเย็นปกติ มันจะมีสองโหมดครับ อ่า มันก็จะติดกับโทรศัพท์ประมาณนี้ อ่า แล้วก็นี่คือหน้าตาของแอปนะครับ แอปนี่นะครับ เวลาต่อเราก็ไปโหลดแอปมาแล้วก็ต่อเรียบให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีสองโหมดไหม อันนี้โหมดโหมด freeze แล้วก็โหมด frozen นะครับ นะพอโหมด frozen ก็เสียงพัดลมก็จะดังขึ้นนะครับ ฟังเสียงครับ ฟืบนี่ อ่า มันก็จะบอกอุณหภูมิของเราว่าอุณหภูมิของตัวพัดลมเท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วทีนี้ลองมาดูนะครับ เปิดเห็นไหมครับ ไฟ เปลี่ยนไฟได้ เปลี่ยนสีไฟนะครับ สีเขียว สีฟ้า อ่า แล้วก็เปลี่ยนโหมด โหมดไฟอย่างนี้ครับ เออ ค่อยๆหมุนอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอ้ ทำได้หลายรูปแบบนะ ต้องลองไปดูเองนะครับ อ่า เข้ามาดูกันดีกว่า ประมาณนี้ พัดลมนะครับ นี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมอุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วนะครับ มันร้อน ก็ความรู้สึกของผมนะครับ เดี๋ยวขอปิดพัดลมก่อน ความรู้สึกหลังจากใช้ไอ้พัดลมนี้นะครับ ก็คือมันช่วยระบายความร้อนดีมาก คือมันทำให้โทรศัพท์นะครับ เย็นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ผมเล่นเกมนะครับ เวลา เวลาเล่นเกมใช่ไหมครับ เวลาเครื่องร้อนแล้ว frame rate มันจะตกใช่ไหมครับ พอใช้เครื่องนี้นะครับ ไม่มีการแกว่งหรือตกหรือใดๆเลยทั้งสิ้นเลยนะครับ ถือว่ามันช่วยระบายความร้อนได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย สำหรับคนมือ sensitive แบบผมนะครับ มือเห็นไหมมือแดงครับ เวลาเล่นเกมนะครับ มันจะรู้สึกได้เลยครับว่าร้อนจนมือชานะครับ แต่พอมีพัดลมตัวนี้มาช่วย แม้ว่าผมจะใส่ผ่านเคสนะครับ ผมไม่ได้ใส่ผ่านเครื่อง ผมติดผ่านเคสเลยนะครับ มันก็สามารถช่วยให้หน้าจอครับ เวลาเรา touch screen เงี้ยจอมันจะร้อนมากใช่ไหม ร้อนร้อนร้อน แต่ว่าพอเราใช้พัดลมเนี่ยครับ มันก็ไม่ร้อนเลยนะครับ มันก็ดีมาก อ่าครับ ก็ลองไปหามาใช้กันดูนะครับ พัดลม BlackShark นะครับ Fun Cooler Pro อ๋อ ลืมพูด ไปละ